สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบ BMW Platino Motor ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า BMW X สาม ตัวใหม่ล่าสุด และน้องทู Genius คนเก่งของเราค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่โบครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่โบกับ BMW X สาม จี สี่สิบห้า ตัวใหม่ไปคาเฟ่กัน เดี๋ยวเราไปที่ไหน ไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ น้องทูคะน้องทูขับมาได้ไงคะ
ครับผม
พี่ไม่ได้กุญแจรถมานะ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับพี่โบ คือต้องบอกว่า BMW X สาม จี สี่สิบห้า คันนี้เนาะเรามีการเปิดตัวฟังก์ชันมาใหม่สำหรับตัว Digital Key ในอดีตนะครับ Digital Key เราใช้งานอยู่แล้วผ่าน iPhone เนาะอย่างของผมเองอะผมใช้
อืม
Samsung ตอนเนี้ยตัวรถเองเรารองรับการเชื่อมต่อ Digital Key ผ่าน Samsung เรียบร้อยเพราะ
ซัมซุงใช้ได้แล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องพกกุญแจรถครับ โทรศัพท์เครื่องเดียวล็อกรถปลดล็อกสตาร์ทรถขับไปไหนก็ได้ครับ
อืม
และที่สำคัญสมมติว่าถ้าพี่โบอยากจะขับรถไป
อืม
ผมสามารถแชร์กุญแจดิจิตอลอันนี้ไปหาพี่โบ ข้ามค่ายจาก Android ไป iPhone ได้อีกด้วยนะครับ
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ
ถูกต้อง แล้วผมก็สามารถกำหนดสิทธิ์ให้พี่โบได้ด้วยครับว่าอยากให้แค่ปลดล็อกล็อกรถไหมหรือสามารถสั่งสตาร์ทรถได้ด้วย
อืม
อันนี้คือความปลอดภัยจากตัว Digital Key ทั้ง iPhone และก็ตัว Samsung เอง
น้องทูคะพี่รู้สึกว่าห้องโดยสารในรุ่นนี้จะกว้างกว่าตัวที่แล้วนะคะ
ครับผม
จี ศูนย์ หนึ่ง เพราะอะไรอะคะ
ใช่ครับอ่าจริงๆ สิ่งที่ทำให้พี่โบรู้สึกกว้างมีหลายองค์ประกอบเลย ไม่ว่าจะเป็นมิติตัวรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวเนาะหนึ่งอย่างเลยครับ ต้องบอกว่า จี สี่สิบห้า ครับ เรามีการเปลี่ยนหลังคาใหม่ ของเดิมเป็นหลังคาพาโนรามาแบบซันรูฟแต่คันนี้เป็นพาโนรามาแบบ glass roof ก็คือเป็นหลังคากระจกยาวเต็มแผ่นเลยครับ โดยที่ไม่มีคานคาดกลางแล้ว
อืม
เลยอาจจะทำให้พี่โบมีความรู้สึกว่ากว้างขวางมากยิ่งขึ้น ห้องโดยสารนั่งสบายมากขึ้น โล่งไม่รู้สึกอึดอัดด้วยครับ
น้องทูคะ
ครับผม
หน้าจอตัวใหม่นี้สามารถทำอะไรได้บ้างคะ
หน้าจอตัวใหม่ครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนระบบปฏิบัติการจาก Linux เป็น Android เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวหน้าจอเองสามารถโหลดแอปพลิเคชันในเรื่องของสื่อมีเดียต่างๆ ได้ รวมไปถึงอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay แล้วเราสามารถเปิด Google Map เอาแผนที่ขึ้นแบบนี้ได้เลย
อืม
อย่างคาเฟ่ที่เรากำลังจะไปกันนะเราก็เปิด Google Map ขึ้นแบบนี้สบายๆครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงทางอย่างแน่นอน เพราะตัวแผนที่เวลาเปิดด้วย Google Map ของ Android เราจะขึ้นครบทั้ง สาม หน้าจอเลยก็คือตัว Center Display ครับ หน้าจอเรือใหม่แล้วก็บริเวณ Head Up Display ให้อีกด้วยครับ
อืมอันนี้สะดวกสบายแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นไม่ต้องดูหน้าจอมือถืออีกต่อไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ และหน้าจอเป็นภาษาไทยด้วยครับ
อ๋อดีเลยค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อูมาคาเฟ่กันนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีทั้งเบเกอรี่แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่ม และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขี่ม้า ทางคาเฟ่ได้มีม้าให้กับลูกค้าได้เข้ามาขี่กัน มีทั้งเป็นแบบครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือใครจะลงเรียนเป็นคอร์สก็มีลองมาสนใจมาติดต่อที่นี่ได้นะคะ น้องทูคะสตาร์ทรถแล้วเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับ อันนี้
เอ้า พี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยอ่ะ
ถูกต้องครับ ก็ อันเนี้ย ต้องบอกว่าด้วยความเป็นเทคโนโลยี Mild Hybrid ครับพี่โบ จะเป็นดีเซลบวก Mild Hybrid เนาะจะทำให้เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยพอมี Mild Hybrid ขึ้นมา เราก็จะได้ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองความประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ อัตราการเร่งดีขึ้น สิ่งหนึ่งเลยที่หลาย ๆ คนมีความกังวลก็คือเรื่องของเสียงเนี่ยแหละครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีดีเซลของ BMW Gen ปัจจุบัน หรือรหัส จี สี่สิบห้า ตัวนี้ครับ ค่อนข้างเงียบพอสมควรเลย
ใช่ เป็นดีเซลที่เงียบมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง เป็นรถที่น่าใช้นุ่มเงียบช่วงล่างดี นะครับ แล้วก็ประหยัดด้วย
อืม
พี่โบครับ BMW X สาม ยี่สิบ ดี xDrive Sport Pro คันนี้เปิดราคาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน มาพร้อมกับ บี เอส ไอ ถึง ห้า ปีนะคะ
โอ้ราคาดีมาก ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดครับ ที่รับชมคลิปนี้แล้ว อยากจะทดลองขับ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถโทรมาหาโบได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ สอง แปด เจ็ด เก้า โทรหาโบจะมาทดลองขับ หรือว่าจะมาจองกับโบก็ได้นะคะ แล้วก็มาพบกันที่ BMW Platino ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนครับ